สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ อาจจะฟังดูยากนิดหนึ่ง แต่ว่ามันสำคัญมากๆเลยนะครับ เรื่องเครดิตคาร์บอนนะครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับว่าเครดิตคาร์บอนเนี่ยมันก็เหมือนเป็นตั๋วหรือว่าเป็นใบอนุญาตให้บริษัทต่างๆ เขาปล่อยควันหรือก๊าซเรือนกระจกได้ในปริมาณที่เขากำหนดไว้อะครับ
ใช่ค่ะ ไอเดียนี้จริง ๆ เกิดขึ้นหลังข้อตกลงปารีสเนาะเพื่อให้ทุกคนมาช่วยกันลดโลกร้อนนะคะ บริษัทไหนเก่งลดควันได้เยอะกว่าตั๋วที่มี ก็เอาตั๋วส่วนเกินไปขายต่อได้
เหมือนแบ่งปันกันช่วยโลกทำนองนั้นนะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แบ่งให้บริษัทที่อาจจะยังลดไม่ได้ตามเป้าก็ซื้อไป
แต่ว่า ในความตั้งใจดีๆ แบบนี้เนี่ย มันก็ดันมีคนไม่ดีแฝงตัวอยู่เหมือนกัน เขาใช้ตั๋วเครดิตคาร์บอนนี่แหละครับ เป็นเครื่องมือในการฟอกเงินสกปรกให้กลายเป็นเงินสะอาดซะงั้น
อือหือ น่าสนใจนะคะว่าทำไมต้องเป็นเครดิตคาร์บอนด้วยล่ะ
นั่นสิครับ ทำไมเครื่องมือช่วยโลกถึงกลายเป็นเป้าของพวกอาชญากรการเงินไปได้ อะไรทำให้มันเสี่ยงขนาดนั้นครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือเหตุผลหลักๆ เลยนะคะ ข้อแรกเนี่ยเครดิตคาร์บอนมันเป็นสินทรัพย์ที่มันจับต้องไม่ได้ค่ะ นึกภาพเหมือนเป็นอากาศเลย การจะไปตรวจสอบความถูกต้อง หรือว่ามันมีอยู่จริงไหม มันยากกว่าสินค้าที่เราจับต้องได้เยอะเลยค่ะ
อ๋อครับ เข้าใจได้
ข้อ 2 ก็คือเรื่องกฎระเบียบค่ะ โดยเฉพาะในตลาดที่เขาซื้อขายกันเอง หรือที่เรียกว่าตลาดภาคสมัครใจ voluntary carbon market อันนี้เป็นตลาดที่ใหญ่มากนะคะ แต่กฎเกณฑ์มันยังไม่ค่อยเข้มแข็งเท่าไหร่ ยังมีช่องโหว่อยู่เยอะค่ะ
มีช่องว่างให้ฉวยโอกาสได้ง่ายว่างั้นเถอะครับ
ใช่ค่ะ แล้วข้อ 3 นะคะ การจะพิสูจน์ว่าโครงการลดโลกร้อนที่เขาอ้างมา เช่นบอกว่าจะปลูกป่านะ หรือทำพลังงานหมุนเวียนนะ มันได้ผลจริง ลดคาร์บอนได้ตามที่พูดหรือเปล่า อันนี้มันซับซ้อนมาก ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางเลยนะคะ ใช้เทคโนโลยีวัดผล ซึ่งกระบวนการตรงเนี้ยมันก็เปิดช่องให้เกิดการโกงกันได้ หรือสร้างข้อมูลปลอมขึ้นมาได้ง่ายเหมือนกันค่ะ
ความซับซ้อนนี่เองที่ทำให้ตามรอยยาก
ถูกต้องค่ะ ยิ่งเป็นตลาดระดับนานาชาติด้วย การตามเส้นทางการเงินยิ่งยากเข้าไปใหญ่
โห ฟังดูซับซ้อนจริง ๆ นะครับ แล้วพวกมิจฉาชีพเขามีวิธีการยังไงบ้างครับ ในการใช้เครดิตคาร์บอนเนี่ย เพื่อฟอกเงินโดยเฉพาะเลย
เขาทำกันเป็นขั้นเป็นตอนเลยค่ะ เหมือนวางแผนมาอย่างดี เริ่มตั้งแต่สร้างโครงการปลอมขึ้นมาก่อนเลย อาจจะอ้างว่าปลูกป่าใหญ่มากๆเลยนะในที่ไกลๆ ที่แบบว่าการตรวจสอบมันเข้าถึงยาก หรืออ้างว่าช่วยปกป้องป่าเดิม ทั้งที่จริง ๆ ป่านั้นอาจจะไม่ได้มีความเสี่ยงอะไรเลยก็ได้ค่ะ
หรือเคลมโครงการที่คนอื่นทำอยู่แล้ว
มีค่ะ มีแม้กระทั่งเคลมโครงการพลังงานสะอาดที่จริง ๆ แล้วรัฐบาลเป็นคนทำอยู่แล้วก็มีค่ะ พอมันมีโครงการปลอมๆแล้วใช่ไหมคะ เขาก็จะออกเครดิตปลอม หรือเครดิตที่มันเกินจริงขึ้นมา จากโครงการที่อาจจะไม่มีจริง หรือมีแต่มันเล็กกว่าที่อ้างไว้เยอะ บางทีก็อาจจะมีแบบว่าแอบติดสินบนคนที่มาตรวจสอบที่เป็นหน่วยงานอิสระ ให้เซ็นรับรองไปว่าเครดิตพวกนี้ของแท้นะ ถูกต้องนะอะไรเงี้ยค่ะ
พอได้เครดิตที่ดูเหมือนจะถูกกฎหมายมาแล้ว ก็ถึงขั้นตอนสำคัญเลยสิครับ การฟอกเงิน
ใช่แล้วค่ะ ขั้นตอนนี้ล่ะค่ะ เขาจะเอาเงินที่ได้จากทางผิดกฎหมาย เช่น ค้ายาหรือคอร์รัปชันมาตั้งบริษัทบังหน้าขึ้นมา ที่เรียกว่า Shell Company นะคะ ตั้งไว้หลาย ๆ ประเทศเลย แล้วก็ทำทีเป็นซื้อขายเครดิตคาร์บอนปลอม ๆ พวกเนี้ย กันเองไปมา เงินสกปรก มันก็เลยดูเหมือนเป็นรายได้ที่ถูกกฎหมาย ที่มาจากการลงทุนในโครงการเพื่อสิ่งแวดล้อมไปซะงั้น
ทำให้เงินดำกลายเป็นเงินขาว
ถูกค่ะ สุดท้ายก็คือ ซ่อนเส้นทางการเงิน โอนทั้งเครดิตทั้งเงินผ่านบริษัทเปลือกพวกนี้ในประเทศต่างๆ เขตอำนาจศาลต่างๆ เพื่อให้ตามรอยได้ยากที่สุดเลยค่ะ
โอ้โห เหมือนเล่นมายากลทางการเงินจริง ๆ ด้วยนะครับเนี่ย พอจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆ กว่านี้อีกนิดได้ไหมครับ แบบให้เข้าใจง่าย ๆ เลย
ได้ค่ะ ลองนึกภาพเหมือนเรามีคูปองอาหารปลอมดูไหมคะ
คูปองอาหารปลอม
ใช่ค่ะ คือคูปองเนี้ยจริง ๆ มันเอาไปแลกข้าวในโรงอาหารไม่ได้หรอก แต่ว่ามีพ่อค้าใจร้าย เขาเอาคูปองปลอมนี่แหละ ไปหลอกขายให้คนอื่นต่อ แล้วเขาได้เงินจริงไปใช้
อ๋อ
ถ้าเราไม่ตรวจสอบดีๆ ไม่ดูให้ดีๆ เราก็อาจจะไปซื้อคูปองปลอมอันนั้นมา ก็เสียเงินไปฟรีๆเลย แถมไม่ได้ช่วยให้ใครได้อิ่มท้องจริง ๆ ด้วยประมาณนั้นเลยค่ะ
เข้าใจชัดเลยครับ คราวนี้เห็นภาพเลย ผลกระทบมันร้ายแรงกว่าแค่เรื่องเงินที่เราอาจจะเสียไปอีกนะครับ เพราะมันไปทำลายความน่าเชื่อถือของตลาดเครดิตคาร์บอนทั้งระบบเลย
ใช่เลยค่ะ
คนดีๆ หรือบริษัทที่เขาอยากช่วยโลกจริง ๆ ก็อาจจะไม่กล้าซื้อเครดิตคาร์บอนแล้ว เพราะไม่มั่นใจว่า เอ๊ะ นี่ของจริงหรือเปล่า หรือเรากำลังเผลอไปสนับสนุนอาชญากรอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ
อืม ใช่ค่ะ
สุดท้ายไอ้เป้าหมายลดโลกร้อนที่เราพยายามทำกันอยู่เนี่ย ก็อาจจะไม่สำเร็จ เพราะกลไกสำคัญมันโดนทำลายไปซะแล้ว
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ แต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะ เทคโนโลยีแล้วก็แนวทางการตรวจสอบสมัยนี้มันก็พัฒนาขึ้นมาเยอะมากๆเลย เพื่อมารับมือกับปัญหานี้โดยเฉพาะ
อ๋อ มีวิธีจับโกงแล้วว่างั้นเถอะครับ
มีค่ะ เดี๋ยวนี้เราใช้ดาวเทียมที่ความละเอียดสูงๆเลยนะคะ ส่องดูพื้นที่โครงการได้เลยว่า มีการปลูกป่าจริงไหม ต้นไม้โตแค่ไหน หรือเป็นแค่เอาป่าเก่ามาอ้างหรือเปล่า
หูใช้ดาวเทียมเลย
ใช่ค่ะ หรือใช้โดรนที่ติดเซ็นเซอร์พิเศษที่เรียกว่า LiDAR บินสำรวจเลยค่ะ เพื่อวัดขนาดต้นไม้ ประเมินปริมาณคาร์บอนที่มันกักเก็บได้แม่นยำขึ้นเยอะเลย
ล้ำสมัยมากครับ
ยังมีอีกนะคะ มีการใช้ AI หรือปัญญาประดิษฐ์เข้ามาช่วยวิเคราะห์ข้อมูลเยอะ ๆ เลยค่ะ ทั้งเอกสารโครงการ รูปแบบการซื้อขายแปลก ๆ ข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียม คือ AI มันช่วยหาจุดน่าสงสัยที่บางทีคนเราอาจจะมองข้ามไปได้ค่ะ
อืม AI ก็มาช่วยได้
และอีกเทคโนโลยีที่น่าจับตามาก ๆ เลยก็คือบล็อกเชนค่ะ
บล็อกเชนที่เกี่ยวกับคริปโตหรือเปล่าครับ
คล้าย ๆ กันค่ะ แต่นำมาประยุกต์ใช้ คือมันเหมือนเป็นสมุดบัญชีดิจิตอลที่โปร่งใสมากๆ ทุกคนเห็นข้อมูลการซื้อขายเครดิตคาร์บอนแต่ละหน่วยได้หมดเลยทำให้การตามรอยเครดิต หรือการจับว่ามีการขายซ้ำซ้อนไหม มันทำได้ง่ายขึ้น แล้วก็แก้ไขข้อมูลย้อนหลังไม่ได้ด้วยค่ะ
โปร่งใสตรวจสอบได้จริง
ใช่ค่ะ แล้วในระดับนานาชาติเองนะคะ ทั้งตำรวจสากลหรือ Interpol หน่วยงานที่ต่อต้านการฟอกเงินหรือ AML แล้วก็องค์กรกำกับดูแลต่างๆ เขาก็พยายามร่วมมือกันมากขึ้นค่ะ แลกเปลี่ยนข้อมูลกัน เพื่อทลายเครือข่ายข้ามชาติ แล้วก็พัฒนากฎเกณฑ์กลางในการตรวจสอบและรับรองโครงการให้มันรัดกุมมากขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ
ฟังดูมีความหวังขึ้นมาเลยนะครับ การรู้เท่าทันกลโกงพวกนี้เลยสำคัญมากๆเลยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อ หรือว่าเผลอไปสนับสนุนวงจรผิดกฎหมายโดยที่เราไม่รู้ตัวเนาะ
จริงค่ะ
แต่ผมก็มีคำถามน่าคิดทิ้งท้ายไว้นะครับ ในเมื่อเราก็มีเทคโนโลยีการตรวจสอบที่ดีขึ้นเรื่อยๆ อย่างที่ว่ามาเนี่ย แล้วทำไมการฉ้อโกงในตลาดเครดิตคาร์บอน มันถึงยังคงเกิดขึ้นได้อยู่อีกล่ะครับ
อืม นั่นสินะคะ
ที เป็นคำถามที่ต้องช่วยกันหาคำตอบต่อไปนะครับ แต่สำหรับวันนี้ถ้าไม่อยากถูกหลอกในเรื่องการลงทุน หรืออยากรู้ทันกลโกงในรูปแบบต่างๆนะครับ ลองกดติดตาม MONDEX แล้วมาดูวิธีจับพิรุธต่างๆ ด้วยกันนะครับ